ผู้ชายที่ลงพุงหน่อยทานได้ไหมคะ อ่าพอช่างพงนะครับอย่าว่าแต่ช่างพงเลย กัปตันหุ่นเล็กๆยังลงพุงเลยครับจ่าเอ็มนี่ก็ลงพุงครับ นะครับ ลุงจิมมี่ก็มีพุงนะครับ ในแต่ละมือนะครับให้ช่องนะครับที่
ถ้ามันไม่ได้มีสารสกัดตัวที่เป็นการกระตุ้นเหมือนอย่างอย่างตัว วี อาร์ เนี่ยเราจะบอกชัดเจนว่าทานไม่ได้นะคะสำหรับโรคหัวใจ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีตัวที่กระตุ้นให้ให้ร่างกายมันสูบฉีดเลือดมันสูบฉีดเยอะ
ครับ
นะคะทานแต่ว่าหลักสารสกัดตัวนี้คือไม่ไม่ได้มีสารสกัดที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการตื่นตัวของร่างกายที่มันเยอะ
ครับ
นะคะ ทานได้ค่ะ วันละหนึ่งเม็ดค่ะ คนที่มันร้ายแรงคนที่มีธาตุตับมีปัญหาที่ไปตรวจนะคะลองไปตรวจดูว่า ลองตรวจดูนะคะจะเห็นว่าค่าตับจะดีขึ้น
ครับ
มันอยู่ที่คนว่า จะจะบอกว่ายังไงดี จริงๆ ถ้าโรคร้ายแรงอ่ะเราไม่แนะนำอยู่แล้วอะค่ะ ทางการแพทย์จะไม่ได้แนะนำในเรื่องของโรคร้ายแรงเยอะๆอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างตัวคุณพ่อเองก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวเจนีสวัสดีค่ะ
นะคะเป็นมะเร็ง
หัวใจรั่วหัวใจรั่วทานได้ไหม
หัวใจรั่วเหรอคะ
ผมผมว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับหัวใจนะครับเกี่ยวกับหัวใจนะครับ
มันเป็นเรื่องที่
มันจะเป็นเรื่องที่ทางการแพทย์เขาเขาดูแลมากกว่า
ทางการแพทย์ใช่ใช่ค่ะ ต้องต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะ
นะครับ ครับ
ถ้าเป็นโรคร้ายแรงโรคหัวใจแบบรุนแรงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ปรึกษาแพทย์ก็ได้ค่ะ ก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์เนาะ
ขอคำถามที่เกี่ยวนะคะกับ
มันเหมือนกับผลิตภัณฑ์บางอย่างนะลุงจิม
วี อาร์ และมีประโยชน์ต่อพี่น้องทุกท่านนะคะค่ะ
เขาเรียกว่า ควรปรึกษาแพทย์ก่อนอันนี้มีไหมครับบอส
มีมี
มีไหมครับข้างกล่อง
ควรปรึกษาแพทย์นะคะโรคร้ายแรงต้องปรึกษาแพทย์นะคะ
ครับ อ่า
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ บนโลกนี้เลย ถ้าเราป่วยเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย เราแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะก่อน
ครับ ครับ
คุณจอยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา
คุณจอย พี่กุหลาบสวัสดีค่ะ
เรารีบนะครับตัดสินใจทานก่อนคิดว่ามันดีนะครับมันจะดีหมดทุกอย่าง
มัน จะบอกว่ายังไงดีคะลุงผลิตภัณฑ์แต่ละตัวมันอาจจะไม่ได้ดีกับทุกคนบนโลกนี้
ครับ อ่าฮะ ครับ
อ่ะเรายกตัวอย่างเหมือนโรคมะเร็ง รักษาหมอคนเดียวกัน ยาตัวเดียวกัน
ครับ
ช่องเบนซ์กกอกหนึ่งชุด
บางท่านนะคะ บางท่านหาย บางท่านเสียชีวิต อันนี้เราต้องอธิบายในหลักของความเป็นจริง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่เป็นโรคร้ายแรงนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ
ครับ ซึ่งคนที่จะตอบนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ดีที่สุดนะครับคือเจ้าของช่อง YouTube นะครับ การที่เราเป็นนักขายนะครับเป็นนักขายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือนะครับเรานำเสนอยังไงนะครับ ให้ลูกค้าก็เปิดใจ รับผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังถืออยู่ อย่างน้อยนะครับ ผมก็อยากให้ YouTube นะครับ ทุกคน ลองนะครับ ลองซื้อไปใช้ดู ต้องลองว่าต้องต้องเรียกว่าต้องลองซื้อไปใช้ดูนะครับ ถ้าเราลองด้วยตัวเองนะครับ เราจะรู้ ในสรรพคุณนะครับ ว่ามันช่วย ให้ร่างกายเราดีขึ้นขนาดไหน นะครับ ก่อนทานนะครับ ก่อนทาน แล้ว เราทานหมดหนึ่งกล่องเนี่ย ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ตัวเองแบบอ่อนล้าอ่อนเพลียเยอะมาก อย่างบอสแนนนะเป็นกรดไหลย้อนเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังแบบที่ไม่หายสักที เราก็เลยหันมาศึกษาพวกนี้จริงจังว่ามันสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ครับ
ก็เลยมาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเกี่ยวกับแบบตัวตับ เพราะว่าการทำงานต่างๆเนี่ยตับมันอ่อนแอสาเหตุมันมีแค่นี้เลยค่ะตับมันอ่อนแอมันทำให้เราส่งผลให้ร่างกายหลายๆอย่างนะคะอ่อนเพลียนะคะตับไม่สามารถสร้างน้ำดีได้อย่างเงี้ยค่ะระบบการย่อยไขมันต่างๆเนี่ยก็ทำยากการดูดซึมไปเป็นนอนดึกนะคะนอนดึกมากนอนดึกแบบตีหนึ่งหกทุ่มตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนะคะยิ่งนับวันยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยกินวิตามินอาหารเสริมเยอะมากแต่ยังรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี
ใช่ครับ ครับ
ค่ะก็เลยเริ่มมาศึกษาตัวนี้จริงจัง นะคะแล้วก็เลยรู้ว่าทุกระบบของร่างกายเลยนะคะมันเกิดจากตับไม่ว่าจะโรคต่างๆโรคเบาหวานโรคความดันกรดไหลย้อนนะคะหรือแม้แต่คนที่ผื่นคันตามร่างกายหรือแม้แต่เรื่องของมดลูกมันก็ส่งผลมาจากตัวตับทั้งหมดเลยก็เลยได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะลองออกมาแล้วก็มา
ครับ
test test กับตัวเองดูทุกอย่าง test กันเองมาก่อนบอสแนนเป็นกรดไหลย้อนนะคะกินอะไรเข้าไปจุกแน่นหมดเลยเนาะก็ได้มาตัวนี้ก็เขารู้สึกว่าเขาดีขึ้น
ครับ
กินตัวนี้มาเขาก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นนะคะจากตัวนุกเองก็รู้สึกว่าเออร่างกายมันดีขึ้นจริงๆนะคะเราก็เป็นสารสกัดที่อยู่ของ
เวลานี้ต้องกล้องถูกใจจัง
ระบบ นะคะก็จะมีผลในการ
ได้เห็นบรรยากาศยูทูบเบอร์ครับนี่ครับ
บำรุงตับโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็
เป็นทีมของผลิตภัณฑ์รีอานะครับมาพบเยอะมาก
ใส่ในส่วนของขมิ้นชันเข้าไปด้วยขมิ้นชันเป็นสมุนไพร
ครับ
นะครับ
บ้านเราเนาะก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออันนี้เข้ามาด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดของพวกโสมนะคะโสมไซบีเรียโสมเกาหลีใส่มาทั้งสองตัวเลยค่ะ
นะตอนนี้รีอามีโปรทองนะฮะเอฟ ซีเอ้ย โปร เออ แอฉายา
ครับ
นะคะก็ผลิตภัณฑ์ก็ลองดูนะคะสำหรับท่านไหนที่รู้สึกว่าอ่อนเพลียนะคะหรือว่ามือเท้าเกร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีผลพวงมาจากตัวตับทั้งหมดเลย
ถ้าดูอย่าง องค์ประกอบส่วนประกอบต่างๆนะครับ สิบหก ชนิดนะครับ ในหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ถือว่ายากมากครับ ในแต่ละแบรนด์ที่จะสามารถนำ ส่วนประกอบต่างๆ เข้ามาอยู่ในหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ซึ่งต้นทุนเชื่อว่าต้องสูงมาก นะครับ ถึงจะนำผลิตภัณฑ์นี้ออกสู่ท้องตลาดได้ ก็อยากให้ อ่า YouTube ทุกช่องนะครับ ถ้าไม่มีกำลังซื้อนะครับ ถ้าไม่มีกำลังซื้อ แชร์กันก็ได้ สองช่องต่อหนึ่งกล่อง นะครับ ค่าตอบแทนวันนี้ลองดูทดลองดูเลยนะครับ ทดลองดูเลยสองช่องนะครับสองช่องแล้วจับมือกัน เพราะสโลแกนเราบอกเราจะจับมือไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมที่จะให้
อ่า นะครับ ถ้าเราจะให้ดีนะครับ การพักผ่อนก็มีมีมีส่วนช่วยเหมือนกัน ไม่ใช่ทานอาหารเสริมแล้ว ไปนอนวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมง อันนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ นี่ก็ไม่ผ่าน
คือในกระบวนการการทำงานของร่างกายนะคะ เขาจะตับเนี่ยเขาจะทำการฟอกสารพิษออกจากร่างกาย
ใช่ครับ
ช่วง
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ไปไหนแล้วครับ
มันบ่ใช่
คุณกนกวันนะครับอยู่นี่ฮะ
ไม่ไปไหนแล้ว อ๋อ
คุณกนกวันช่องเล็กกอกๆอีกหนึ่งชุด
เอาถามเลยครับ
กล่องเพราะกินหมูกระทะเยอะ
ก่อนก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ นะเมื่อกี้บอสแจ้งว่า ผลิตภัณฑ์ รีอาริโปนะครับ ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ไม่ต้องจำกัดเวลาด้วย
จริงๆอาหารเสริมก็คนส่วนใหญ่ก็จะนิยมกินหลังอาหารหรือไม่ก็ก่อนอาหารนะคะ
อ่า อ่า
ยกเว้นแต่จะเป็นพวกวิตามิน เอ นะคะ ที่ต้องกินพร้อมอาหารเลย
สั่งเข้ามารัวๆเลยพี่น้อง
อืม ใครยังยังไม่เห็นนะครับ ใครยังไม่เห็นตัวแพคเกจจิ้งบ้าง ทางฝั่งนี้เห็นหรือยัง อ่ะ โชว์หน้ากล้องไปเสือ แล้วให้ทุกคนเห็นนะครับ ให้อ่า YouTube นะครับ ให้